Ladies and gentlemen, let's join with us to party tonight. Performance by Arya Remix.
นี่ครับรถจากอัตตัมออกแล้วครับ
Ladies and gentlemen, let's join with us to party tonight.
อยู่จริง ครับรอบนี้
Performance by Arya Remix.
ไปแล้วครับ โอ้ บหไปแล้วครับ โอ้ควันดำเลยควันดำเลยครับท่านผู้ชม ควันดำเลยควันดำเลยรอบนี้เอาละเล่นละ ดำละ ก็วันนี้ผมได้ไปวัดสุทธาโพธิ์มานะอย่าลืมไปติดตามคลิปกันด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ